เด็กดื้อมากเลยมาเล่นน้ำเล่นเรือคว่ำเรือ อาจจะเกิดอันตราย นะกลางวันก็มาเล่นกลางคืนก็มาเล่นอาจจะเป็นตะคริวอาจจะจมน้ำเสียชีวิตได้ ตอนนี้ มาห้ามแล้ว แต่เด็กได้หลบ เด็กรับรู้แล้วแต่ได้หลบอยู่ใต้แพนะ รักคิดถึงห่วงใย ไอ เลิฟยู นั้นนั้นนะจ๊ะ อ้าวน้องๆทุกคนนะครับ น้องๆทุกคนที่มาเล่นน้ำตรงนี้ห้ามมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ ห้ามมาเล่นเรือด้วยนี่คว่ำเรือกันหมดเลย ห้ามมาเล่นนะครับต่อไปนี้ห้ามมาเล่นทั้งกลางวันและกลางคืนห้ามมาเล่นเด็ดขาดนะครับน้องๆทุกคน นะห้ามมาเล่นตรงนี้นะครับ ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดเลยนะครับขึ้นมาเลย ทุกคนได้ยินไหมครับ รับรู้ไหมครับ ฮะ รับรู้หรือเปล่าที่บอกห้ามเนี่ย ทุกคน เอารูปหล่อสองคนน่ะเสื้อดำเสื้อเงินเกงเหลืองน่ะ รับรู้ รับทราบแล้วนะ เอาเร็วนะถ้าคราวหน้าใครมาเล่นอีกจะเอาตำรวจจับเลยนะ ส่งเข้าสถานพินิจเลยนะ เพราะว่าห้ามเล่นแล้วตอนนี้คุยกันแล้วนะครับ ด้วยความเป็นห่วงพวกเรานะด้วยความเป็นห่วง ป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับพวกเราอาจจะเป็นตะคริวอาจจะจมน้ำกันตายได้ เลยต้องห้ามนะครับทุกคนรับรู้แล้วนะ ลูกๆทุกคน
ไหน ใจก็ นะอ้อม เมื่อคืนน่ะ ที่เอาที่เอาไปอ่ะ เมื่อคืนที่เอาไป ที่ว่าแบ่งให้อ้อมไปก้อนนี้ป่ะเอากลับไปก็ อยู่นั่นแหละ พี่หนุ่มถ้ามันถ้ามันเมาแล้วมันไม่กินข้าวเนี่ย
ว้ายเดี๋ยวเราดูร้านหนูเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย